อะไรอ่ะโซฟี่
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวรักดั้มซิ่งค่ะ
เอ้ยดอกช่องดังอีกแล้ว
มีสาระด้วยเหรอเราอ่ะ
วันนี้เรามากินหมูกระทะห้อยขา
ใช่ป่ะ นู่นร้านอะไรเนี่ย
อ่านชื่อร้านเขาก่อนไหม
หมูกระทะห้อยขา
นั่นไง
เออ ซ่าปลาหมึกย่าง
เหรออันนี้ซินซ่าเหรอ
เอาใหม่
นี่นี่นี่ร้าน
อ่านแต่ป้ายอันนี้
เอากระเจียวทำกินหมูกระทะ ซินซ่า ไม่ไม่ต้องพูดถึงเขาไม่ได้ลดให้เราหรอก เนาะ เขาไม่ได้เขากินฟรีหรอกเขาไม่ต้องวอหอด
งั้นก็ไม่ต้องงั้นก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
เนาะ เนาะ
เมาเลย
วันนี้ก็ขอบคุณเสี่ยกับเจนะคะที่อนุโมทนาอนุโมทนามาเลี้ยงหมูกระทะเราอีกแล้วนะคะ
รถแรงเปล่า นึกว่าจะอยู่ใกล้
พาเจ๊จ๋ามา กินหมูกระทะถึง เจนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
รถมา
บาง
นครปฐม
ว่าอยู่แถวตรงปากซอยวะ
บางเลนเหรอ
อยู่ดอนตูม
โอ้บอกใกล้ๆนิดเดียว
เราอยู่ตอนตูม
ใช่
เออ
แค่นี้เบนซ์
เขาเป็นอะไรเนี่ย
เพลงนะคะ
ถ้าว่าแค่นี้ก็คือร้อยกิโล
บุฟเฟ่เหรอ
แต่แค่มันแบบ
ลง ถ้าไกลนี่ก็ร้อยขึ้น
คดเคี้ยวคดเคี้ยวคดเคี้ยวเฉยๆจริงๆอ่ะ
เซเว่น
อืม
มันแค่บางเลนมาดอนตูมเอง
บุฟเฟ่หรืออะไร รู้ว่าเป็นบุฟเฟ่
ดอนตูม หมูกระทะดอนตูม
เดี๋ยวเราเข้าไปเถอะ
ลง
เสียดายเขาเมารถเขากลัวเขากินไม่ได้
โอ้ย
ขับรถโหดจริง
วูบ
เดิน
พี่พี่สันพี่สันเมื่อกี้ทำไง
นี่นี่ผมจะบอกให้นะผมขับเนี่ยแค่นี้เองนะ
ทำเอหัวลากกันอะ
ไม่น่าเอากระดาษลังให้เรา
ถ้าเกิดเป็นเอ็ก
หัวลากกันไหนครับ
นั่งเขาบอก
หัวจนเจ็บท้องอยู่ข้างในอ่ะน่ะไอ้ขนรถน่ะนะ
สับกระดานหมด
อ๋อ
เท
นี้
ซับซับซับ
เลอร์น่ะ
เกิดอาจารย์เอ็ก
บอกไม่ได้เลยอ่ะ
ถ้าเกิดอาจารย์เอ็กขับนะลงมานี่ต้องอ้วกอ่ะ
นี่ยังอ้วกอ่ะนี่ยังอ้วกนี่ขนาดนั่งหน้ากับมันยังอ้วก
ถ่ายรูปมันก่อนเช็คอิน ขาวเนาะไม่ยังมากเมื่อกี้ไฟกดขาวเลย โอ้บรรยากาศโคตรดีอ่ะ
นี่เหมือน
เอาเหมาวานไหม
จะรีบไปไหนแล้วก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
วันนี้เราได้มีโอกาสมากินหมูกระทะกับคนดังนะคะ มาจากอัน
วันนี้ลมเย็น
โอ้กล้องชัดเป๊ะเลยอ่ะพี่
โอ้แจ๋วเลยอ่ะ
ดูขนาดกลางคืนนั่นแหละ
หิวเปล่าหิวเปล่า
ยี่สิบสองนะ
หิวเปล่า
โอ้ผมยี่สิบเอ็ดอ่ะ
เฮ้ยทำไม ทำไมผม ตัวจริงนี่หลอกกว่าในกล้องอย่างนี้
โอ้
ดูได้
ชัดเลยอ่ะ
จากหน้าพี่ที่ว่าเป็นไอ้อะไรนะรอยรอยอะไร
บูลลี่บูบูเบอรี่
แล้วกลับ
บุลลี่
อีกแล้ว
กลับกลับกลับระเบิด
ลี่
ไม่น่ารักเลย
ผมลงใต้มาเออ
หิวเปล่านี่ ปลานี่จับกินก่อนได้เลยนะ
เอาเหมาวานเลยไหมพี่
นี่เขาไม่หวงเหรอ
น้ำน้ำสะอาดนะเพราะนี่คือออกดินนะ
นี่ค่ะ
เรือ
นี่ปลาช่อนอยู่นี่
ยูทูบเบอร์คนดัง
คนดังหรือคนดำ
คนดำ
ฝากช่องด้วยนะคะ เอฟ ซีค่ะ
โอ้โห
ฝากช่องสารักด้วยนะคะ
โอ้โห เราซับเยอะกว่าผมอีกโอ้โห
ใครเป็นเอฟ ซีพี่เอกับพี่สัน
ไอเราก็
sub เยอะอะไรยอดวิวหนูหลักร้อย
เฮ้ยใช่เลย
ไม่มีหรอกหลักร้อยอ่ะ
นี่นี่
เอา
ตับเป็นเห็นไหม
เอาหนูไปถ่ายวันนั้นในงานอะ
คุณการเคลื่อนไหว
สองวันเก้าร้อย
มาได้
ถ่ายรถแข่งกันนั่นน่ะ
แล้วแข่งอะไรแล้ว
รถบรรทุกอ่ะที่เขาแข่งรถกันวันนั้นน่ะ
ดีนะ
ได้ผมไม่ถ่ายได้ตลอด
สอรอได้เก้าร้อยแต่ผมก็ห้าสิบ
ไม่
ถ่ายมาเลยของคุณอ่ะ
วิวอะ
ถ่ายกันเองนี่ยอดวิวเป็นหมื่นนะแต่ไปถ่ายอย่างอื่นไม่ขึ้นพวกหนูอ่ะจริง
อืม อืม มาดูเขามาดูคนไง
ถ้าตะดมขึ้นอยู่
นี่ตอนนี้เราอยู่
มือ
เอาไปไหนนะไปลงไปไหนนะ
ที่ไหนกันเนี่ย ร้านหมูกระทะ
ร้านหมูกระทะ
ดูถ่ายไปดูดิพี่
โอ้โห
ไม่เขาเห็นหน้าเขาฟ้องเราทำไง
ไม่มีใครฟ้องหรอ
กฎหมายใหม่ทำไงเนาะ
แล้วก็ฟ้องแล้วแล้วก็นี่แป๊บๆพอ
ไม่ไม่พี่พี่สันบอกว่าเมื่อกี้ร้านหมูกระทะขาวมาก หนูได้ยินนะ
ไม่เป็นไรเลยผมฟ้องเจ๊จินให้
เออเจ๊เจ๊เบิ่งคลิปเลยเด้อค่ะ บ้า
เออดีนะอะไรเขาก็ถ่ายอะไร
ณเดชน์นะเนี่ยอันนี้ณเดชน์
ก็หล่อ
อันอันนี้เจมส์จินะคะอันนี้อะไรพี่อะไร
กล้องดีนะอะไรก็หล่อ
อันนี้อะไรพี่
อะไรที่นึกไม่ออกโอ้โห
เจ๊จื้น
รับมุก
มาแบบไม่ตั้งตัวเลยอ่ะ
รับมุกไม่ทันกัน
แล้ว
รับมุกไม่ทัน
ไอเนี่ยมันใส่กับตัวธรรมดาได้ไหมพี่สันไฟอ่ะ
ได้
ไม่อันนี้หนูติดฟิล์ม
ได้
ติดฟิล์มด้านไงมันเลยเป็นแบบมัวมัวแต่ความจริงมันก็ชัดเลย
แต่ว่านี่ถือว่าถือสีมันก็สวย
อืม
นี่สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะอย่างงี้
อืม
เอสจีเอสเท่าไหร่อะ
อุ้ยแต่เขาแจ่มจริงนะ
เอยี่สิบสอง
เอสยี่สิบสองนี่สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ
หนูยังไม่ได้ส่งงวดเลยนะนี่ ตกไม่ได้เลย
เนี่ยผมมันไม่ไปแล้วอ่ะต้องมาเปลี่ยนแบบพี่สันแล้วอ่ะ
อ๋อพี่พี่ตัดเอฟยี่สิบสองแล้วไหนอะเอฟยี่สิบสอง
ยี่สิบอยู่เลยเนี่ย
เออนี่ยี่สิบอยู่เลยครับผม
ไม่ไปแล้วผม
ของของหนูมันแตกอ่ะของหนูก็ยี่สิบอันนึงมันแตกหนูก็เลยมัน
นี่ยี่สิบอยู่เลย
อืม
ถ่ายไม่ได้หนูก็เลยไปซื้อใหม่กล้องหลังอ่ะแตกมัวหมดเลย
อืม
ไม่งั้นก็ไม่ได้ซื้อใหม่หรอกพี่เปลืองตังค์
เนี่ยโทรมาเฮ้ยไม่ใช่
มันเบอร์เดียวกับผมหรือเปล่า
ของอ่ะ
เนี่ยก็แปด
แต่ดมไปหาผู้สาว
นี่เบอร์เดียวกันเลยเนี่ยสามสามที่สี่ป่ะ
อ๋อมันเป็นแป้ง
สวัสดีค่ะเจ๊จ๋าบ้านทุ่งนะคะ
อ่าจากถามจากใจนะคะหลังจากที่ได้มาหาประสบการณ์นอกบ้านต่างจังหวัดแบบนี้คุณรู้สึกยังไงคะกับแต่ก่อนอยู่แต่แถวบ้าน
หนูไม่ได้รับสายเลยว่ะ แจ้ง
ตื่นเต้นค่ะ ได้เจอ ผู้คนมากมายเจอช่องดัง
โอ้ เขาเจ็บเกิน
ไม่ได้ติดคุกค่ะ
ไหมล่ะ
ติดกับดัก ติดกับดัก
สาวขอถ่ายรูปหมูดิ ที่สุดเลยเล่นที่สุดในโลกเลย ผมในห้องก็ได้
ได้ จะดีเหรอ
ไม่ใช่ผมว่าในห้องมีที่นอน
อ๋อ
อืม
มีที่นอนก็เดี๋ยวสองสาวนอนนู่นก็ได้
อืม
เออก็ดีนะเพราะว่า
ไปนอนข้อควายอะเสียงควายเดิน
ไปนอนคอกควายที่ไหนนะ
สีสะเกต ผมไม่นอนข้อควายมาจริงๆนะ
เอาที่ไปถ่ายรถไถอะนะ
เออเดี๋ยวไปหาพวกพี่อินอ่ะ
นอนข้อควายเลยครับพาไปนอนข้อควายผมก็ไปแหละ
ผมไปจากทีมอ่ะ
เขาเขาจะให้นอนบ้านแล้วผมไม่เอาหรอกผมไปนอนด้วย
ตอนแรกที่เขาบอกว่าอะไรนะ โอ้อยู่ข้างหน้ามีบ้านหลังใหญ่
กูบอกอยู่อยู่กลางนามีบ้านหลังใหญ่ผมก็เอ้ยนอนนาด้วยน่าจะเย็นดี
มีห้องน้ำ บอกอู้
ไปเดี๋ยวโอ้ยกระต๊อบห้างนา แล้วก็ไปเจอสายเถื่อนอ่ะไอ้นี่แกต้มกระท่อมกินกัน
ต้มน้ำท่อมน้ำท่อมนะ
ใช่แล้วก็แกก็ไปนอนนะนั่งก่อไฟต้มกระท่อมกินกันแล้วก็นอนตื่นเช้ามาพี่พี่คนนั้นบอกว่านอนนอนไปพักแล้วนอนตีห้าสิบห้าตื่นหกโมงเฮ้ย
อืม
อย่างไงเขาไม่เรียกนอนล่ะ
ตอนแรก
เอฟ ซี ดีจัดใช่ไหมต้มน้ำท่อมทั้งคืน
โอ้แน่นอน
สดสดน้ำอะไรนะ กินกินข้าวด้วยกันอีกเหรอ
กินข้าวด้วยกันฟันไม่แปรงซดน้ำต้มต้มถ้วยเดียวกัน แกกินได้ผมก็กินได้มะ
อร่อยอร่อยอร่อยไหม
อร่อยดี
อันนี้คือประสบการณ์จริงที่เล่าสู่กันฟังนะคะ
ผมผมกินรสไม่ต้องใส่นัวอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย แน่นอนนะแต่นี่ผมนอนนี่ว่ะ
เออเนี่ยผมนอนก็ได้เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
ว้าว
เสร็จผม
ก็หาที่นอนกันง่ายนะ
เออดีอ่ะ พอดีของไปเยอะเนี่ย
นี่ก็ก็ควายอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
พูดไป
ผมไม่นอน
นอนคอกแพะเลย
ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ผมบอกฉัน
งั้นนะ
กางมุ้งไว้แล้วอ่ะ
เอากลางมุ้งรอแล้ว
เขาไม่ให้นอนแล้ววัวแพะกลับบ้าน
เราจะรีวิวเอ่อยูทูบเบอร์คนดังนะคะ
อันนี้ก็ถ่ายได้เหรอ
อ้าว นี่แหละ ยอดวิว หลักแสนวิวนะนี่
ไม่แต่ผมเก่งนายล่วง
แบบ ไม่ หนูจะบอกว่าเอ๊ะกระเป๋าเนี่ย สีน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้คือคือเมียเมียเก็บให้มา
อืมอันนี้ไม่เก็บไม่รู้เขาห่ออะไรมาให้
ห่อพระอ้อมลูกมาฝากด้วยแบบ อย่าลืมกินลูกนะ พี่สันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
ผมคอยแฮะอยู่เรื่อยแหละ
เอ้ย อ่ะอันนี้อันนี้ อันนี้ใครนี่
อันนี้ของผม
อันนี้ใครเก็บมาให้คะ
อันนี้ เด็กที่บ้านครับ
เด็กที่บ้าน
ภรรยา
ภรรยา ไอ้นั้นเงินใช่ไหมยี่สิบบาทที่ให้มาใช้ใช่ไหมน่ะ
ใช่ครับ ให้มางั้นแหละกระเป๋ามีแต่บัตรประชาชน
ห้ามเกินนี้ใช่ไหม
กับใบขับขี่
ก็ไปกับพี่
มีใบขับขี่ด้วยเหรอ
โอ้ยผมซื้อมาเด้อ
ผมที่มาเลย
ไม่ได้สอบแล้วผมซื้อมา
เท่าไหร่นะพันห้าไหม
พันห้า
ฟัน
โอ้โห
ผมซื้อมานะใครจะบอกผมไม่มีใบผมมีนะ
นอนด้วยกัน คืนแรก
อืม เรากันคืนแรกอะ
อยู่รอตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยเพื่อรอนอนด้วยกันนะเนี่ย
ใช่ ลงทุนรอแบบเฮ้ยแบบอยากเจอคนดังอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบ
ต้องรอผมบอกเลย ดังอีกแล้วโอ้โห
ดังอีก
เอา
ได้ยินคำนี้เป็นยังไงไม่รู้อะดังตรงไหนผมก็อยู่บ้านไถนางอแงวันๆจะดังมันต้องระดับ
ดังตรงไหนอืม ยอดวิวมีแต่หลักล้านหลักล้านน่ะ
นู่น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 ที่นั่น
ทั้งสองคนเลยค่ะ โอมยอดวิวทางนู้นตรงไหนมาทางนี้ รักเราหลงเรามาดูยอดวิวปั่นวิวให้เรา
โอ้มีเรื่องยอดวิวด้วย ดูดดูดพลังเลยอ่ะ
<laughs> ใช้พลังเวทมนต์แล้วค่ะ ฝากเอฟซีมา
ถ้าอยากได้ยอดวิวเยอะบอกไปเข้าแก๊งกับผมเนี่ย
โอ้ก็ต้องให้พี่สันพาไปดำไอ
แต่ว่าเจ๊ต้องปิด
เอารถไถไปดำน้ำนะขึ้นแน่อะ
เออถ้าหน้าถ้าหน้าฝนเดี๋ยวไปเลยนะเดี๋ยวผมดำน้ำ
ต้องไปคอมเมนต์นะ
ไม่ต้องพี่ผมผมชินแล้ว
ผมชินแล้วไงโดนด่าผมชินแล้ว
ไม่ถ้ามีคอมเมนต์เยอะเราก็ยอดวิวก็ปังไงพี่
ก็นั่นแหละรถดำน้ำแหละ
อ่า
คอมเมนต์ประมาณสี่ห้าร้อยเลยแหละ
เสียเลย
คนชมประมาณยี่สิบ อีกสี่ร้อยกว่าโอ้มันด่าโคตรเง่าหมดเลย โอ้มันด่าเกิน
นี่ นี่แค่สองขวดนะเนี่ย
ด่า
มันด่าจริงนะเสียเบนมันด่าจริงนะ
ไม่ในเพจต่างๆรุนแรงมากเลยนะ
ด่ารุนแรงแต่แต่ว่าเราไม่สนใจมันไง
ค่ะ
โอ้ยลุงก็อยู่ตั้งแปดปีดูเดี๋ยวเขายังโดนด่าหนักกว่าเราอีก
ลุงเขาโดนด่าทั้งประเทศเขายังทนได้
เรายังทนได้เลยใช่ไหมแกยังทนได้ใช่ไหม
ยังทนได้
เดี๋ยวทำคลิปใหม่ออกมาเดี๋ยว เอฟ ซี ก็หายด่าเองใช่ป่ะล่ะ
เสียรหัสไฟฟ้าอะไรมั้งเนี่ย
ศูนย์ศูนย์เก้าเก้า
ต้องมาติดตามว่าพรุ่งนี้เราจะไปถ่ายอะไรกันค่ะ
นี่นี่นี่พี่สันพี่สัน
กับเสียสันแล้วก็พี่
ไอรีวิวมาเห็นไหม
ใคร
เอนะคะ
พี่ไก่
อืม
พรุ่งนี้มีคอนเทนต์อะไรให้ เอฟ ซี น่าติดตามต้องรอชมกันนะคะ
เออตรงนี้ก็ถ่ายได้
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปต่อไป คืนนี้ไพ่สิเปลี่ยนไพ่ละเด้อพี่น้อง
พี่สันจะตกเป็นของผมแหละคืนนี้
โอ้โหวัสลินเหรอ
โอ้โห ผมบอกเลยผมบอกเลยพี่สันเผลอหลับปุ๊บจะตกเป็นของผม
ไม่ตกเป็นของใครวันนี้
อืม
บ๊ายบายค่ะ